ที่อื่นเขาให้ประธานในพิธีตัดริบบิ้นครับ ที่นี่ให้ประธานปอกไข่ครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้จะพามาดูครอบครัวและญาติญาติมาเซ่นไหว้สร้างโรงจอดรถนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มดำเนินงานแล้วนะครับ ก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับ อันนี้ก็อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของบ้านนะครับ โรงจอดรถครับ
โอเค
นั่นครับ นานิดมาแล้วครับ น้าของผมเองครับ
โรงจอดรถ
ก็เอาเสาลงหลุมไปทีละเสาทีละเสาครับ ทั้งหมดก็มี6เสาครับ หลังจากที่ยกเสร็จก็จะเซ่นไหว้เสาเอกครับ ตอนนี้ฝ่ายผู้หญิงก็จะดูแลเรื่องเครื่องเซ่นไหว้นะครับ ก็มีน้ำส้มมีน้ำเปล่ามีเครื่องดื่มครับ แล้วก็ข้าวกับข้าวแล้วก็ขนมครับ มีหลายอย่างครับ ส่วนแม่ผมก็เอาเงินมาวางตามหลุมนะครับนี่หลุมละ5 บาทครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทางเข้าของโรงจอดรถนะครับ อันนี้ก็มาจากหน้าบ้านนะครับ โรงจอดรถก็จะอยู่ข้างบ้านครับ อยู่ทิศตะวันออกครับ นะครับ ลุงรัฐก็มาอีกแล้วครับ ขาประจำครับนี่ <laughs> ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ เสานี่ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ได้แต่ยืนถ่ายคลิปแล้วก็พากย์ครับ โรงจอดรถของเราก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เอาแค่พอดีครับ พอจอดรถได้2คันครับ ข้างหน้าโรงจอดรถก็จะมียุ้งข้าวครับ ยุ้งข้าวนี่ก็สร้างไว้ก่อนแล้วครับ ก็เลยไม่อยากรื้อครับ กลัวมันจะยุ่งยากครับ หลุมก็ขุดไว้แล้วนะครับ เมื่อวานครับ <laughs> วันนี้ก็เอาเสามาใส่ครับ โอ้ดูท้องฟ้าสีสวยมากครับนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ เวลาที่จะยกเสาเอกก็ สักเวลา9หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจครับ ก็จะยกมาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เซ่นไหว้แล้วครับ บอก ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
เจ้าทาง เนยเตรนึงลึกโรงรถ ก็โอ้ยเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ว่าจะฟังออกหรือเปล่านะครับเนี่ย
ตาโดนกระเดลเราด้วยนี่ก็ตาทูนกระเดล
ถ้าจะให้ผมขึ้นซับให้นี่ขึ้นไม่ทันแน่นอนครับ
คือการ
ท่านอบต.มาแล้วครับ มาเปิดพิธีครับ <laughs> นาเรือ โอ้ดูแลละ ดูแลท่านอบต.ละ มาตัดริบบิ้นครับ
ในริบบิ้น
แต่งตัวมายังรอเลยครับเนี่ยท่านอบต.ของเราครับ
คนเจ้า รถข้างหลังตาตูนตาเจ้าที่เจ้าทาง
อมเลอมเซียนเอาปีนเอา วิ่งหมดให้ผู้เลี้ยงผู้เลิกไออมพดไอกระเดลโมหุโมซา ลากแรง อย่าล้อสนุกตกสบายทั้งออกเรือเนี่ย
แล้ว
จำตัวปรุมตาเลียน
นี่ครับที่อื่นเขาให้ ประธานในพิธีตัดริบบิ้นครับ ที่นี่ให้ประธานปอกไข่ครับ <laughs>
ปอกไข่ไม่ได้เลยไข่ติด
ไม่มีริบบิ้นให้ตัดครับ ก็เลยให้ปอกไข่เอาเลยครับ ง่ายๆครับ
เลเยอร์
<laughs> ปอกเสร็จก็กินเลยครับ
ឃើញលេខลุงพล កលចេញ 17 ឃើញน้องพวง
นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ ครับ ว่าจะมีตัวเลขไหม
มีอะไรนี่ มีเลขอะไรนี่ 00 3 00 นี่
00
นี่เห็นไหม
เนาะ เคยเห็นเนาะ
ตอนนี้ก็ตีเป็นเลขแล้วนะครับ ชาวบ้านเราครับ มีพิธีเซ่นไหว้อะไรนิดๆ หน่อยๆ ก็จะขอหวย
ใกล้แล้ว
ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะลมเย็นสบายครับ เพราะว่ามีสวนยางอยู่ข้างๆ ครับนะ
เลยกระไรเต้หรือเยอะตัว
อันนี้ก็จะเป็นเสาเอกนะครับนี่ นี่ครับ ก็จะเอาอะไรอะไรมาผูกครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสไบ เงินสด หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดครับเรื่องพวกนี้
ทางนี้เด้อพี่อำ
นะครับ ตอนนี้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วครับ เป็นฤกษ์มงคลครับ ก็ได้ยกเสาเอกโรงจอดรถแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าจะครบทุกเสาครับ แล้วก็หาไม้มาค้ำ แล้วก็มัดไว้ให้แน่นครับ ตาเซนมาตรวจงานครับเนี่ย
งานเดียวมัน โฟร์แมน โฟร์แมน
โฟร์แมน
โฟร์แมน ที่ตะบาพัน
โฟร์แมน
ไอ้นะบัตรโฟร์แมนอย่างนี้นะเว้ย
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ